เราข้ามจากสหราชอาณาจักรนะฮะไปที่อเมริกากันบ้างนะฮะนายทีโดรส อัดฮานอม เกรเบเยเอซุสนะฮะผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนะฮะในกล่าวในวันคริสต์มาสนะฮะเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยอย่ามองข้ามการทุ่มเทการทำงานหนักของแพทย์นะฮะ แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย COVID-19 หลายคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวนะฮะและนี่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่พวกเขาสามารถมอบให้กับพวกเรานะฮะ ขณะที่ประธานาธิบดี DonaldTrump และเมลาเนียนะฮะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยได้เผยคลิปวิดีโออวยพรชาวอเมริกันนะฮะโดยยกให้วัคซีนต้านโควิดเนี่ย เป็นปาฏิหาริย์คริสต์มาสนะฮะและขอขอบคุณพลเมืองชาวอเมริกันนะฮะที่กล้าหาญในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดสุดท้ายนี้นะได้แสดงความหวังว่าวัคซีนจะถูกส่งไปยังรัฐต่างๆทั่วประเทศนะฮะ